สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่แล้ว หนาว <laughs> เย็นมากเลย
จริงเหรอ ไม่ชอบไปบ้าง
ลมเย็น
มันมีน้ำไงนะ
7 โมงแสงดีมากพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย แดดแยงตาแล้ว มองไม่เห็นแล้ว
ไปกินข้าวที่ไหนดี มีที่แนะนำไหมครับ
ไม่มี
Google แนะนำไหมครับ Google แนะนำอะไรบ้าง นี่หา อะไรมีทุกข์วะ
อะไรนะ มันนุ่ม
ไม่น่าดำ
ไม่ ปรับแสงให้ ไปยัง
หน้าดำไม่เอากล้อง
ไปถ่ายรูปกัน
เข้มจริง
ข้างหลังนี้ก็คือ
เรามางานริมผาครับผม สวัสดีครับริมผา วันนี้เราจะดูคอนเสิร์ตใครดีครับผม
<laughs>
งานริมผา
มาดูใครคะ
ฮะ วันนี้จะมาดู Slot Machine ครับ
โอ้เวทีคนเยอะเต็มเลย
โอ้โห คนเยอะมากเลย เสียใจปีนี้
ไป
เราจะรอต่อไปนะครับผมริมผา
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ ที่ อ่างเก็บน้ำสายสอน ตอนนี้ก็5 โมงเย็น คนมาถ่ายรูปเต็มเลย แสงกำลังสวยเลย น้อง
ทำไมอ่ะไม่รักธรรมชาติเลยล่ะ
น้อง ไปดีกว่า แล้วเราก็มาอยู่กันที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ The Campus ก็จะลาไปที่นี่เลยละกัน บ๊ายบาย